มีคนร้องไห้อ่ะ Demi, your mommy is weird. อยากกลับบ้านไปแบบนั่งโซฟาร้องไห้
ยังฮอร์โมนพลุ่งพล่านอยู่
แล้วเขาก็จะร้องแบบนี้ปกติ เราต้องอดทนใช่ไหมคะ
เป็นปกติทุกคนเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ล้างผมได้เลยไม่ต้องอาบน้ำนะคะ
สบายใช่ไหม
สบาย
อุ่นสบาย เนี่ยว่ะ
วันนี้หน้าตีเลยว่ะ
ทำไมวันนี้หน้าตีมากเลยอ่ะเออจริง
เออปิดหู
อันนี้ไม่ต้องปิดแล้วค่ะ
เราไม่
แค่ตอนสระผมโอ้คุณพ่อเก่งมาก
เก่งมากฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
จะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะลงมุมหนึ่งนะคะ
วุ่นวายมาก การไปให้นมลูกเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก
พี่นมแอร์ค่ะว่าเป็นสีอะไรตอนนี้
พี่
ดำและใหญ่
จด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  จด
เราจะมี EP หลังจากคลอดแล้ว
ค่ะ
ว่าความรู้สึกเป็นเหมือนที่กี้บอกไหม
เออ
โดยเฉพาะเรื่องหัวนมเรื่องแผลต่างๆ
ควรจะ
นะคะ เดี๋ยว follow up
แต่พี่ต้องภูมิใจนะคะ เพราะเมื่อวานอ่ะเขาพูดแต่ชื่อพี่ตลอดว่า ผมกูเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวไม่สวยจริงๆ
เป็นไงรูปสวยไหมล่ะขึ้น insert ตอนนี้เลยรูปสวยไหมล่ะปัง อยู่ใน Google Forever นะคะ
นางรูป
สวยเบนก็
สวย
ใช่เบนได้มุมมากเบนหล่อเลย
พยาบาลกดรัวเลย
คนถ่ายแบบ
มากะลา
มาหาใครคะนี่
มาหาใครคะ
อะไรคือปาปี
หา
ใครคือปาปี
หาใครนะ หาใคร
อาร์ตี้
Auntie แอริน
อาร์ตี้เบนหรือเปล่า
หรือ Auntie เบน
มีคนร้องไห้อ่ะ Demi, your mommy is weird.
รู้จังหวะ
เฮ้ยไม่เคยคิดจะเห็นแบบ
ภาพนี้
จริง
ภาพนี้ว่ะ
จริง เป็นแม่คน
ป้า
อีป้าน้ำตาไหลเลย ยังดีๆอยู่เลยตะกี้
ไม่มันเจ็บแบบมันคันแบบเจ็บแบบปวดแบบ
ใช่ก็ไอ้เคยบอกให้ยูฟังแล้วไม่ใช่เหรอ มันเหมือนเป็นสิวหัวช้างแต่เป็นทั้งเตาอ่ะ
เออ
มันจะเจ็บอย่างนั้น
ก็ just now เขามาบีบเค้นใช่ป่ะ แล้วมาทำอัลตราซาวด์ I แบบกรีดแบบร้องแบบน้ำตาจะไหลเลยเว้ยเจ็บมากทำยังไง What do I have to do?
ให้นมไง
ก็ให้นมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาออกไงแล้วถ้ามันไม่ออกอ่ะ
ออกก็นวดนวดนวดแล้วก็ปั๊มหรือไม่ก็ให้ลูกกินไง
กินไปเรื่อยๆก็นวดแล้วก็ปั๊มต้องปั๊มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็ออกมาที่เห็นยูมีนี่นมอ่ะนมเหลือง
มีแต่คือแบบออกไม่หมดไงมันแข็ง
ถ้าก็เอาออกให้หมดใช่จะคัด กินโมทิเลียมเข้าไปใช่ไหม
ไม่ได้กิน
ล้อเอ้ยนมดีเลยอ่ะ
กินเก่ง
กินเก่งมาก
เออดีเนาะไม่ต้องอุ่นด้วยกินด้วย
วันนี้เราจะกลับบ้านแล้ว ดีใจมากอยากกลับบ้านมากอ่ะ คือมันเป็น feeling แบบว่า อยู่เฉยๆก็เป็นขึ้นมานะ อยู่เฉยๆก็นั่งแล้วก็แบบร้องไห้เราพูดแล้วจะร้องไห้ เอออยู่มา2 วันอาจจะแบบเจ็บแผลฮอร์โมนตก หรือฮอร์โมนพุ่งอันไหนอันไหนมันก็ไม่รู้แล้วก็แบบคิดถึงหมา อยากกลับบ้านไปแบบนั่งโซฟาอุ๊ยร้องไห้ เจ็บแผล
ยังฮอร์โมนพลุ่งพล่านอยู่
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
เอาใครมาอีกมาตอนร้องไห้อาบน้ำเหรอคะ โอเคค่ะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะไปอาบน้ำน้อง ไปแล้วเจ็บอันนี้คืออะไรนะคะ
อืม
อ๋อจ่ายตังค่ะ การเงินมาได้เลยค่ะ สะดวกเลยค่ะ ตอนนี้เก็บเงินน้ำตาไหลเลยไปมีขอทิชชู่หน่อย มันมีข่าวออกอ่ะ ไม่ใช่ข่าวแบบคนทำข่าว article แบบ
ครับ
แอรินคลอดลูกแล้วน้องอคิณแล้วก็มีแบบเปิดค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลค่าคลอดแอรินด้วยเขาไปก่อนเราเขาเปิดก่อนเราเรายังไม่รู้เลยค่าคลอดเท่าไหร่
จ่ายเงินแล้วค่ะเรียบร้อย
เบาเหมือนได้ลูกเอาลูกออกอีกตัว
ไอ้นั่นแหละเบา อันนั้นเบาจริง
รูดไปแล้วเป็นไงบ้าง
จอยๆคุ้มค่ากับน้องอคิณ
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบ service มันคุ้มมากเลยอะคือเหมือนมันมีพยาบาลตลอดเวลา
มาทำนู่นทำนี่ให้คือไม่ต้องทำอะไรเลยก็นอนเฉยๆคนนี้เก่งมากนะคะ จะบอกว่าขอรีวิวนิดนึงคุณพ่อคือเก่งมากๆห่อตัวเองแบบจับลูกอ่ะเอาเข้าเต้าแอร์เข้าเต้าดีกว่าพยาบาลจับเข้าอ่ะเอาอย่างเงี้ยเวอร์ปะ
ไม่น่าเชื่อ
รู้สุดทรงอยู่แล้ว
ดูสู้ทรงคืออะไร สู้ทรงเต้าฉันน่ะเหรอหวานไม่แล้วเขาก็แบบสลับข้างแบบอีกข้างนึงเข้าอะไรอย่างเงี้ยแบบคล่องแล้วก็ห่อตัว แล้วก็แป๊บนึงก็จะหันไปเห็นเขาก็แบบนั่งจ้องหน้าลูกแบบเออสุดๆทุกรอบก็คือให้นมทุก3 ชั่วโมงใช่ไหมเขาก็จะตื่นด้วยตลอดทำทุกอย่างให้ ลูกมาแบบลุกขึ้นล้างมือล้างมือปุ๊บพร้อมแล้ว
มือแห้งเนี่ยคือแตกเลย
ใช่แล้วพยาบาลเขาก็ทิ้งลูกกับเราเลยเราก็ทำกันสองคน ให้นมเสร็จปุ๊บก็เรียกเขามารับลูกไปก็นอนต่อแป๊บหนึ่ง
แล้วก็คือตอนนี้เหลือแค่แบบ lesson สุดท้ายก็คือการฝึกอาบน้ำถูกไหมที่
เรายังไม่ได้ลองอาบน้ำกับเรายังไม่
เปลี่ยนแพมเพิร์ส
ไม่ได้ลองเป็นแพมเพิร์สคือแบบเหนียวมากเป็นเขียวๆเนาะ
เออ
ดำ
Baby shower ปะ
ไม่
ไม่สิอันนี้คือยิ่งกว่ามันยังเป็นขี้เทาอยู่อ่ะ ตอนที่เขาอยู่ในท้องเราอ่ะ สิ่งที่เขาแบบกินเข้าไปน้ำคร่ำแบบ ขนตัวเองเงี้ยมันเขาก็กินน้ำคร่ำน้ำกินอะไรทุกอย่างเข้าไป
ก็คือจบวันนี้เราจะกลับไปเจอชีวิตจริง
ใช่ แต่เรามีพี่เนตรจ้ะ
มีพี่เนตร
เรามีพี่เนตรมาช่วยแล้วก็คือน่าจะโอเคแหละ เดี๋ยวก็รู้ชีวิต real life starts now ทั้งหมดทั้งมวลคือคิดว่าการท้องคือแบบคลอดลูกคือเจ็บแล้วทรมานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาก็คือยิ่งกว่า เธอฉันมีน้ำนมเยอะมาก
อุ้ยเออกำลังจะถามว่าเป็นไงบ้าง
เยอะแบบเยอะจนเมื่อวานคือร้องไห้ ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้แต่แบบ
อารมณ์สวิงด้วย
ไม่มันแบบอยู่เฉยนมมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วพอมันออกไม่ได้อะมันคัดเต้าแล้วมันปวดเต้ามากๆแล้วเคยได้ยินเขาแบบพูดกันเยอะมากว่าแบบเนี่ยคัดเต้าอ่ะคือเจ็บยิ่งกว่าแผลผ่าตัดคือเรื่องจริงคือเมื่อวาน คือไม่ไหวแล้วแล้วพี่พยาบาลเขาก็มาช่วยแบบรีดออก ซึ่งรีดออกคือฉันจิกเบาะอย่างนี้นะแล้วฉันก็ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหว
ค่ะอันดับแรกก็คือเตรียมของก่อนนะคะ ก็จะมี น้ำมันสไลด์ไว้เช็ดตาเช็ดจมูก
ค่ะ
เบตาดีนอันนี้จะไว้เช็ดสะดือค่ะสำลีต้องใช้เป็นสำลี sterile นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมน้ำอุณหภูมิที่ 36ถึง36องศา
36 38
ใช่ค่ะของก็จะมีผ้าขนหนูผืนเล็กที่เอาไว้ เช็ดหน้าสระผมนะคะ เริ่มแรกก็คือล้างมือก่อนแล้วก็อันนี้จะเป็นสำลี sterile นะคะ เช็ดตาก่อน
เรามีปะ
มีเป็นแบบสองก้อนนะคะ
มีสำลี
ให้ชุ่มพอหมาดแล้วก็ บีบออกนิดนึง วิธีเช็ดจากหัวตาไปหางตาทีเดียวค่ะ ถ้าไม่สะอาดก็พลิกข้างหลังได้
ทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียวค่ะ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดใช่ไหมแค่ลูบ
เบาๆลูบ
กดดิกดหน่อย
ที่สระผมน้องจะได้ไม่ดิ้นออกมา
โอ้ สงสาร โอ้ย
หิวนมด้วยค่ะ
หิวนมเดี๋ยวมาให้ต่อเลย
นึกว่าไม่ชอบอาบน้ำนึกว่าไม่ชอบอาบน้
อะไรนะ แล้วเขาก็จะร้องแบบนี้ปกติ เราต้องอดทนใช่ไหมคะ
เป็นปกติทุกคนเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ล้างผมได้เลยไม่ต้องอาบน้ำนะคะ
ำเสียงดี
แม่สงสารลูกเหรอคะ
สงสาร เป็นน้องแค่อาบน้ำเอง
ใช่ปกติค่ะร้องไห้ใช่ค่ะทุกคนเลยค่ะ
โอ้
เช็ดผมเสร็จแล้วเรียบร้อยก็แกะผ้าห่อตัวนะคะเดี๋ยวจะอาบที่ตัวค่ะ
เอาต้องสระผมก่อน
สระผมก่อนค่ะ
โอ้ย เฮ้ย baby อาบน้ำมันสบายสบาย
อุณหภูมิเดียวกัน
อุ่น อุ่นค่ะ
เงียบแล้วอ่ะ
สบายใช่ไหม
สบาย
อุ่นสบาย เนี่ยว่ะ
วันนี้หน้าติเลยว่ะ
ทำไมวันนี้หน้าตี่มากเลยอ่ะเออจริง
เออ
แต่เขาร้องว่าเขาไม่มีน้ำตา
ใช่ ถ้ามีน้ำตานั่นคือท่อน้ำตาอุดตันแต่ไม่มีแล้วค่ะ
มันมีแล้วอะค่ะ
มือที่เราไม่ได้ถูสบู่ก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ
อุ่นไงใช่ไหมอุ่นสบาย
แล้วมัน สบายอ่ะโอ้โห ดูหน้าดิ ดูหน้า
กำมือไว้แน่นเลยค่ะ
ตลกอ่ะ
จังหวะนี้ยังต้องปิดหูอยู่ไหม
อันนี้ไม่ต้องปิดแล้วค่ะ
เราไม่
แค่ตอนสระผมค่ะ
ผมเยอะมากเดี๋ยวมันก็จะร่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันร่วง
เฮ้ยสบายนี่หว่าโอ้ร้องแทบตายทำแม่น้ำตาไหล
ขี้เหงา
พอข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วประคองคอเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะพลิกกลับมาที่เดิม เป็นท่านี้ แล้วก็ยกเท้าสองข้าง
รองเท้าสองข้าง
ขึ้นไปเช็ดตัวได้เลยค่ะขอลองว่าถ้าขึ้นเช็ดตัว
หนาว
ทันที
ออกจากน้ำก็ร้องเลยอ่ะ
ยังไงคะอ่ะพลิกจะพลิกแล้วเหรอ
หนาว
หนาวใช่ไหมอ่ะ หนูไม่ชอบหนาว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อาบน้ำยังจะไม่ไหวเลยอะ
ใส่สนิทค่ะสนิทได้เลยไว้ที่ค่ะ
ใส่ อะไรลูก
โอ้ยมันต้องพับลงมาไหมคะ
พับก็ได้หรือไม่พับก็ได้ ประมาณนี้โอเค ไม่ต้องแน่นมากแล้วไม่ต้องหลวมมากเพราะเวลาเขาอึจะออกมาค่ะอันนี้ใส่เสื้อนะคะ
ใส่ไง
ใส่เสื้อถ้าจะง่ายๆก็ถ้าเป็น แบบผูกก็ใส่ที่แขน
เป็นผูกถนัดไหมคะแบบทุกอย่างมันเล็กไปหมดอะ
เริ่มมันเล็กมากเลย
เออมันก็นิ้วใหญ่สุด
กูแบบเกี่ยวปั๊บร้องแขนหักเลย
แล้วก็ห่อตัวนะคะ
อุ้ย เขาหนาวเหรอ แล้วต้องห่อตัวเอาไว้
ชอบห่อตัว
ชอบแช่น้ำด้วย
ชอบแช่น้ำชอบห่อตัว
ใช่ค่ะประคองคอกับก้น
โอ้คุณพ่อเก่งมาก
เก่งมากฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
จะเป็นสี่เหลี่ยมพับลงมุมหนึ่งนะคะผ้าห่อตัว โอเคค่ะ ก็เอาคอน้องไว้ตรงนี้นะคะ
พ่อเขาหอบเก่งแล้ว ดูมองนะ
โอ้ทุกปังเลย
นี่เลยเขาต้องสูงไปปะคะ
ประมาณนี้ได้ค่ะ แล้วก็เอาผ้า
กลับบ้านไปก็คือเบนไปสอนแอร์ที
ฉันจะผลิตนมอย่างเดียวนะ
ที่หน้าเตาผิง
อะไรแล้วที่หน้าเตาผิงของเรา ผมเยอะด้วย
ส่งอะไรส่งอะไรส่งอะไร
แล้วแต่
เป๋เป๋
พี่อยากหวีมาข้างหน้าดิหวีให้มันไปข้างหลังด้วย
ฮะอยู่ข้างหลังเหรอ
เออไม่รู้
เมื่อชี้ดิ
เอาเหรอ
ผมมันมาข้างหน้า
ผมมันปัดแล้ว
เอาเหรอเหรอเหรอ
โอ้เรียบร้อย
เถียงกันเรื่องทรงผมด้วย
หน้าหมา
หน้ามาเต๋อ
แล้วส่งอะไรครับลูก
ผมเยอะมาก
อืม
เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เลยนะคะน้ำก็จะอาบ1 เดือนแรกอาบแค่วันละครั้ง
วันละครั้ง
ใช่ค่ะตอนเย็นก็เป็นเช็ดตัวเดี๋ยวกลับไปที่บ้าน
ควรจะเป็นช่วง
ช่วงสายๆก็ได้ประมาณ 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ลูก
เข้าเต้า
เฮ้ baby
คุณแม่คล่องยังคะ คุณแม่เอาแบบอุ้มเองคล่องแล้วเนาะ
แล้วเมื่อคืนเปลี่ยนเต้าเองด้วย สมมติ 11 โมงก็ 10 โมงครึ่ง
ครึ่งก็เริ่ม
ตรงนี้ต้องให้ตามเลยเมื่อกี้ อุ๊บ
ก็ช่วงเย็นก็เป็นเช็ดตัวก็จะเป็น เช็ดตัว
เขามาล้างสินให้ใช่
ล้างสิ่งให้ตลอดเลย
ดีเนาะไม่ต้องทำเอง
ดีนะแต่รู้สึกแบบอ๋อคุณยายรู้สึกแบบนี้เองเนี้ย แบบนอนมีคนเช็ดอะไรให้